สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะมีอันนี้เอานี้ก่อนแล้วกัน วันนี้ก็จะเอา ก้นหอยก่อนเนาะก้นหอย เหมือนคล้ายๆกับเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะแหละแต่เป็นก้นหอยนะครับ เป็นก้นหอยสีออกขาวๆหน่อยไม่ใช่สีดำแต่มีลาลักติดนะครับลาดำนะครับเอวสวย นะครับเป็น แล้วก็มีกระหนกนะครับ เก่าอันนี้เก่ามากเนื้อแกร่งแล้วก็สวย เนื้อเป็นมันปูเลย ผมก็ไปเจอเมื่อวานก่อนก็เลยเอาออกมานะฮะเอาออกมาโชว์ 4-5 องค์สวยมากๆแล้วก็ด้านรอบๆอย่างเงี้ย มันก็เป็นเนื้อเดียวกันหมด นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีลาดำเกาะ นะครับมีลาดำมีอะไรด้วยเราก็ออกมาในราคาไม่แพงหรอก แต่เพียงแต่ว่าที่รู้สึกจะเคยเอาออกมาแล้วมันก็หมดไปตามกาลของมันไปเรื่อยแต่บางทีใน YouTube ผมก็ไม่ได้ลบออกหรอก ผมก็จะลบแค่ในเพจออกเท่านั้นเอง นะครับเพราะเราไม่ได้ปล่อยราคาแพงๆหรืออะไรเงี้ยราคาถูกก็ไปเร็ว นะฮะบางคนเขาก็อยากเอาไปเก็บบ้างเอาไปใช้กันบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ว่าดีนะจริงๆแล้วเนี่ย เพราะว่า พระทุกองค์มีพุทธคุณนะครับ มีพุทธคุณเราก็แล้วแต่คนที่เขาจะชอบ นะฮะแล้วแต่คนที่เขาจะชอบดูว่าอยากจะเก็บอยากจะอะไรเงี้ยฮะผมก็มีกันมา 4-5 องค์ ซุ้มกอก้นหอยนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับเลี่ยมคล้องคอได้ แต่สวยๆ 4-5 องค์ลองดูนะฮะถ้า ผู้ชมผู้ติดตาม FC ถ้าสนใจ ก็ ทักเข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาคุยกันก็ได้ นะครับ สวยๆ 4-5 องค์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ